ก็ นาทำงานอยู่โรงพยาบาลค่ะพี่ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาเลย แล้วก็ เหมือนมาเล่นมาแบบไลฟ์สดมาเล่น TikTok เงี้ยค่ะพี่ออกมาไลฟ์สดเหมือนจังหวะเหมือนเริ่มมาไลฟ์สดตอนที่เหมือนมีกระแสอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เหมือนมีคนว่าแบบทักหน้าคล้ายอย่างเงี้ยแต่ก็ ในส่วนตัวไม่ได้คิดว่าเหมือนนะคะแต่ก็เหมือนอาจจะเป็นแบบเราเปิดให้เขาคอมเมนต์อะเนาะก็จะมีคนที่เขาแบบมาคอมเมนต์ว่าหน้าคล้ายหน้าเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็แอบดีใจนะคะที่แบบเหมือนมีคนชม
คุณหนูนาก็เป็นแฟนคลับของพี่แตงโมอยู่แล้วใช่ไหมครับผม
อ๋อค่ะก็ติดตามพี่เขาอยู่เหมือนกันค่ะติดตามพี่เขาอยู่
การที่แบบว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าหน้าคล้ายเนี่ย มันส่งผลดีหรือผลเสียยังไงครับผม
อืมก็มีทั้งผลดีและผลเสียค่ะพี่ส่วนหนึ่งก็แต่ส่วนมากนะคะที่พี่เขามาคอมเมนต์นะคะจะเป็นเหมือนแบบคิดถึงเห็นแล้วเหมือนคนหน้าคล้ายก็คิดถึงพี่แตงโมอย่างเงี้ยเหมือนทำให้เหมือนมีคลิปมาให้เห็นเหมือนแบบเหมือนมาทำคลิปแล้วก็คิดถึงอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าแต่ถามว่าส่งผลดีไหมก็ อาจจะแบบมีคอมเมนต์ที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นมีความคิดที่เห็นต่างเงี้ยค่ะพี่ แต่ก็หนูก็ไม่ได้แบบคิดอะไรเพราะว่าก็ให้สิทธิเสรีที่เขาคอมเมนต์กันในส่วนตัวไม่ได้คิดว่าเหมือนนะคะพี่อาจจะมีแบบบางมุมบางส่วนที่คล้ายแค่นั้น เขิน
คลิป TikTok ลงเหมือนเดิมใช่ไหมครับผม เพราะว่าเหมือนกับว่ามีแฟนคลับติดตามแล้วในตอนนี้
ก็ ค่ะก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะก็ยังแบบว่างๆอะค่ะก็จะมาไลฟ์สดเหมือนเดิมทำคลิปลง TikTok เหมือนเดิมค่ะพี่แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ค่อยได้ลง
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับไหมครับผม ถ้าที่เขาจะมาติดตามอะไรเงี้ย
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามแบบ เข้ามาคอมเมนต์หรือว่ามาให้กำลังใจนะคะส่วนหนูก็เดี๋ยว ทยอยลงคลิปออกมาไลฟ์สดเหมือนเดิมขอบคุณสำหรับที่ติดตามนะคะแล้วก็แฟนคลับพี่แตงโมเขาก็เยอะมากๆจริงๆแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นให้กำลังใจอย่างเงี้ยขอบคุณจริงๆที่ติดตามค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ